อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นมาดูคลิปผมนะครับวันนี้กลับมาพบกับดิวกันอีกเช่นเคยใน Roblox กันอีกแล้วนะฮะใน map ทางด้านของ Anime Champion นั่นเองนะครับผมก็อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว ก็ถ้าคุณผู้ชมได้สังเกตก็จะเห็นว่าไอ EP แรกผมอยู่ไอแต่พิก้าสูตร EP 2ผมอยู่มหาเวทผนึกมาร EP 3ผมอยู่นี่แต่สุดท้ายแล้วนะครับผู้ชม ซึ่งคลิปนี้ก็จะน่าจะเป็นเชิงคลิปสั้นอีกรอบนึงนะครับ แต่วันนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาหาสิ่งที่เรียกว่าหลายๆคนน่าจะต้องการนะครับผม ก็คือ Ancient Stone นะครับผมแป๊บนึง พาไม่ให้ดูว่ามันคืออะไร บินไปเลยเป็นไอรอนแมน อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ครับคุณผู้ชม เป็นตัว quest ของหินนะครับคุณผู้ชม นี่เราต้องไปรับ quest กับมันมา ซึ่ง quest ของมันนะครับ ก็จะให้เราตามหา Ancient Stone เหมือนกันนะครับ ประมาณ ไม่ใช่ประมาณนี้3อันใช่ โอ้สปิน เก็บมันเลย โอเคนั่นแหละคุณผู้ชมให้เราหามาให้เราไปหานะครับ3อันในด่านของ Beach นะครับผมซึ่ง ถามว่าเราจะได้อะไรเราจะได้เป็นCosmic Summon ของด่าน Beach นะครับคุณผู้ชมซึ่งดีมากๆเลย ซึ่งตอนแรกผมก็ได้ลิงก์ตัวนี้มาแล้วก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่ารีวิวตัวนี้แล้วก็วิธีได้นะครับ ซึ่งผมก็จะบอกนะครับว่า Ancient Stone ทั้ง3อันอยู่ไหนบ้างอ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงแรกครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินแบบภาคพื้นดินแล้วกันไม่บิน ให้คุณผู้ชมรู้นะครับคุณผู้ชมอ่ะอย่างแรกเรามาฝั่งนี้ มาจาก ของเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม เราเดินมาปุ๊บทำ quest ไอ้ไม่ใช่ดิเราอันนั้นมันต้อง DPS ถึง อันนี้ก็ต้องใช้เงินซื้อนะคุณผู้ชม ให้เรานะครับ เดินใช่ไหมเดี๋ยวผมนึกก่อน ใช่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 ให้เรานะครับ เดินเลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดินไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะสปินจากนั้นก็จะเจอสปินไม่ใช่ ไม่ใช่ละ จากนั้นเราก็จะ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมลืม มันอยู่มุมไหนนะ เดี๋ยวบินก่อน แป๊บนึง อันนี้ผมลืมจริงคุณผู้ชม เอาจริงนี่ผมเลยลืมเลยนี่คุณผู้ชมครับ เลี้ยวขวาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชม ทางขึ้นนี้ ตรงนี้ตลาดใช่ไหมครับ ข้างหลังนี่ อันแรกคุณผู้ชม Ancient Stone นี่ แล้วคุยกับมัน โอ้ you for me คุณเจอฉัน เจอแรกละท่านี้ครับคุณผู้ชม quest มีเท่านี้เลย หาให้ครบ3อัน แต่ก็ถ้าตอนแรกที่ถ้ายังไม่ได้ไปดู YouTube บวกกับยังไม่ได้ลองหาเองก็จะไม่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหน ก็ประมาณนั้น ใช้เวลาหน่อย ต่อมาครับผมอันที่2อันนี้เราต้องปลดล็อก quest ของไอ อุราฮาระก่อนไอตัวเนี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูครับ เนี่ยต้องปลดล็อก quest ของไอตัวนี้ อ้าวมันไปไหนละ อ้าว <laughs> ปลดล็อกแล้วหายไปเลยนั่นแหละครับผู้ชมมันจะมีอุราฮาระในเรื่องบีนะครับ อยู่ตรงแถวๆนี้นะครับผู้ชม ให้เราทำตาม quest มันนะครับ มันถึงจะปลดล็อกประตู ตรงนี้ครับ ไปด่านถัดไป ตรงนี้นี่ แล้วก็ปลดล็อกเข้าไปนะครับ เราก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับเป็นแท่นที่แบบว่าเหมือนเขากำลังก่อสร้าง ใช่เหมือนกำแพงพัง <laughs> ขึ้นไปนะครับผู้ชมตรงนี้ เราก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปหา Ancient Stone มันจะอยู่ตรงนี้ผู้ชมนี่ไอ้บอสตัวนี้ เลี้ยวเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยวขวานี่คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ผมจำได้ นี่ครับกดรีไป you for me แล้วก็จะเจอหินอันที่2นะครับผม แล้วก็อันที่3จะเป็นอันที่ผมต้องไปดู YouTube ถึงจะเจอนะครับเพราะว่าตอนแรกผมหาไม่เจอเหมือนกันแต่แม่งอยู่แบบมหัศจรรย์มากคุณผู้ชมให้เรามาเจอตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่เราไปหาตรงนี้มาแล้ว เราก็นี่เข้าประตูนี้ไป เป็นประตูไปข้างบนนะครับไปหาเบียคุยะถ้าจะไม่ผิดในชื่อนั้นนี่ประตูข้างบนไปหาเบียคุยะซึ่งไอหินในชื่อ stone นะครับอันที่3จะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม นี่จำหินตรงนี้ได้ไหมเห็นคุณผู้ชมเห็นหินตรงนี้นะครับ อันนี้เห็นตรงนี้เรามองลงไปข้างล่าง มันจะมีที่เกาะอยู่ตรงนี้ นี่ครับคุณผู้ชม นี่อันนี้อันที่3นะครับเป็นหิน แล้วกด confirm ไปนะครับเรียบร้อย quest ผมแล้วครับ ก็ ขึ้นไปก่อน ก็จะมารับ complete quest นะครับตรงนี้ ดูกันว่าได้ผมได้สิ่งที่ผมต้องการหรือผม ไอ้นี่สิได้สิ่งที่ผมได้เห็นมาหรือเปล่านะครับผู้ชม confirm ปึ๊บ ไม่ขึ้น ไหนเลยสิ ผมได้หรือเปล่า Cosmic Summon อยู่ไหนวะเอ้า นี่คุณผู้ชมนี่อันนี้เป็นSpirit Summon นะครับผม อันนั้นเป็นก็ cosmic กันแหละครับนี่ได้อันเดียวนะครับซึ่งก็อันนี้เป็นวิธีการหานะครับผมก็หาง่ายอยู่นะแต่ต้องปลดล็อกด่านสุดท้าย เราก็จะมาสุ่มกันนะครับเพราะว่าอันนี้ผม ก็จะมารอหาพร้อมคลิปเนี่ยครับก็เพิ่งได้มา เราก็จะมาดูกันว่า จะได้ตัวอะไรนะครับอันนี้เป็นเหมือน cosmic ของด่านสุดท้ายนะครับมันก็น่าจะได้โอกาสตัวของ อุราฮาระปะน่าจะเยอะกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวลองมาสุ่มดีกว่า แป๊บขอ cap ไว้ก่อน ขอ cap ไว้ก่อนนะ เอาไปทำคลิป เอาไปทำปกคลิปแป๊บ เลื่อนลงไม่ได้ประมาณตรงนี้ก็ได้ แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โอเคครับ แล้วก็จะมาสุ่มนะครับก็ กดไปตรงนี้ เลือก item เลือก Spirit Summon ปึ๊บ นี่นะครับผู้ชมก็จะมี 25% 25% 50 อันนี้ผมไปดูจาก YouTube มาหลายๆที่นะครับอันนี้เป็นกิยูอันนี้เป็นโกโจแล้วก็เป็นอุราฮาระนะครับอันนี้ ก็ ถ้าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมอยากได้ ตัวไหนก็ได้เพราะว่าผมยังไม่มีสักตัว แต่ก็ถ้าได้อุราฮาระก็ดี damage สูงสุดนะครับลองมาสุ่มกันเลยไปใน3 2 1ดึงคันโยกลงไป ดูดิจะได้ตัวอะไร ถ้าได้ godly นี่โคตรโชคดีเลยโอเคฮะไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มี godly แล้วโอเคงั้นตัวธรรมดาคุณผู้ชม เอ๊ะ ดาวไม่โหลด อ๋อมาแล้ว ตัว ตัวอะไรโอ้ลาฮาระจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม 50% ออก เวล 70 นะครับ ผมได้ Cosmic ตัวที่2ครับผู้ชม มี damage 200,000เฮ้ย เอาเรื่อง เยี่ยมเยี่ยม ก็ ต้องเอาไปปั้นต่อ <laughs> ผมก็น่าจะไปปั้นต่อทำเป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่า ก็เพิ่งได้ Cosmic ตัวที่2เอง ก็คลิปก็คงมีประมาณนี้ครับผมเป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมมาหาไอ Ancient Stone ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็มาสุ่มให้ดูนะครับ ก็คลิปก็คงมีประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำ map ไหนอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time and every day ครับผม.